สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆที่กำลังชมรีวิวนะคะ ตัวรถตู้คันนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถตู้อีกคันนะคะ เอามาอัปเดตรีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ รถสวยๆนะคะนะ เป็นคันนี้เลยนะคะที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ เป็น ตัวคอมพิวเตอร์นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเองนะคะนะสำหรับใครหรือว่าพี่ๆท่านใดซื้อไปนะคะ จะได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เป็นฮอนฮูกทฐาน หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมป้ายทะเบียนกรุงเทพไปเลยนะคะ ใครที่มองหาหรือว่าตามหารถนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นรถตัวเบาะผ้าสี่แถวนะคะนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สี่แถวนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ เป็นรถป้ายฟ้านะคะ อ่ารถป้ายฟ้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รถของเรานะคะ บอกเลยไม่ใช่รถวิ่งวินหรือว่ารถรับจ้างประจำทางนะคะอ่ารถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงนะคะพอตีฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตหรือว่า รับชมรีวิวรถเข้าใหม่นะคะนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ รอบๆตัวรถเดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้าคันนี้กันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า ในส่วนของตัวไฟนะคะ ชุดโคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรายแตกงานะคะ สภาพไม่เหลืองไม่หมองนะคะ ขาวๆสวยๆอ่ารถ เดิมๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ บอกเลยว่ากันชนเดิมสภาพเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ รถไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะ สำหรับของเรานะคะ เป็นรถเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ชุดโคมไฟยังสวยเลยนะคะ ไม่มีรายแตกงานะคะ รถพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆนะคะ รถนะคะ ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะนะ ถ้าใครต้องการรถนะคะ ซื้อวันนี้รับรถกลับได้เลยนะคะ ไม่ต้องนะคะ รอชงรออะไรรถชงแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าก็ได้เป็นตัวโครเมียมสองเส้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นโฉมกันดั้มนะคะ หน้าสั้น นะคะ หลังคาสูงนะคะ ที่เขาเรียกกันเองนะคะ เป็นตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะ สีเดิมสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของด้านหน้าบอกเลยว่าตัวสีนะคะ ไม่มี กระเทาะไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีสะเก็ดหินนะคะ ตัวนี้ขัดแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยบุ๋มนะคะ รถเดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจกหน้านะคะ เดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นตัวกระจกจากโรงงานเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ มุมหรือว่าสันต่างๆนะคะ เดิมๆสวยๆ ช่องไฟเดิมสวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะระยะช่องไฟเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่ห่างเกินไม่ชิดเกินนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นไฟฟ้านะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รถพร้อมใช้งาน สำหรับลูกค้านะคะ ตอนนี้แจ้งเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ยังเป็นตัวดอกเบี้ยถูกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ผ่อน สี่ ปีนะคะ ห้า ปีนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนยาวด้าน หก ปีไปเลยนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน หมื่นสี่พัน นะคะ ลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจยังไงนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ เบอร์นี้นะคะ เป็นเบอร์แพตตี้นะคะ สามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลย ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดการออกรถได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ออกได้หมดนะคะ เพียงแค่มีเอกสารยืนยันแหล่งที่มาของรายได้ของลูกค้าชัดเจนนะคะ ค่างวดเป็นสองเท่านะคะ ของตัวรถนะคะนะ ออกคนเดียวสบายๆเลย ถ้าไม่พอยังไงนะคะ เราสามารถใช้กู้ร่วมได้นะคะนะอันนี้ในส่วนรอบๆของตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆนะคะ สีเดิมบางนะคะอย่างเงี้ยค่ะ เสียงนะคะ รถแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ มาสภาพนี้นะคะ เราล้างขัดสีพร้อมปล่อยเลยนะคะ ซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถที่นี่นะคะ เราคัดมาไว้ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เป็นรถคัดเกรด A นะคะ ถ้าไม่ใช่เกรด A เราไม่ขายแน่นอนนะคะอ่ะบอกเลยว่ารถไม่มีเข้าโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ รถสวยสภาพเดิมนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการ แล้วก็การันตีในยอดการขายนะคะ เดือนหนึ่งนะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะคะอ่ะเราเปิดมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะคะ เชื่อมั่นในคุณภาพนะคะ อันนี้เราขายคุณภาพล้วนๆนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายออนไลน์เลยนะคะ ลูกค้าแทบจะไม่ได้มาดูรถเลยนะคะ ซื้อขายผ่านออนไลน์จากไฟแนนซ์เสร็จลงมารับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ เหมือนลูกค้าไม่ได้ดูรถเลยนะคะ มาซื้อรถที่นี่นะคะ เราการันตียอดขายเรานะคะ เป็นหลักเลยค่ะ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ โคมไฟท้ายนะคะนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเหมือนกันนะคะ สภาพเดิมสีเดิมนะคะ กันชนหลังนะคะนะคะ อ่ะรถสวยกิ๊บนะคะ สีผิวนะคะ เรียบเนียนเลยนะคะอ่าสีเรียบเนียนไม่มีนะคะตำหนิเลย บอกเลยว่ารถสวยๆ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ มีที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ใช่ว่าคันเดียวนะคะ ทุกคันเลยนะคะ เราคัดเข้ามาให้นะคะ เดิมๆ สวยๆ ทั้งนั้นนะคะ ไม่ถูกใจคันนี้นะคะ อยากเข้ามาดูคันใหม่ อ่ะ คันอื่นๆนะคะ มีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนนวลออโต้นะคะ เราเอามาไว้ ให้กับพี่ๆแล้วนะคะ สนใจยังไงเข้ามาดูรถได้นะคะ หรือว่าจะไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยมาเลือกรถก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ เพียงแค่ลูกค้าต้องการ เพียงแค่แจ้งเรานะคะนะอันนี้คือในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ นะมุมต่างๆนะคะ นะ มุมสันไม่มี การเก็บงานมาเลย ไม่มีลักยิ้ม ไม่มีรอยบุ๋มเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ในส่วนของข้างบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ ให้เห็นเลยนะคะว่า เดิมทุกจุด นะคะรถสวยๆแล้วก็รถของเรานะคะไม่มีการกลับไมล์เขี่ยไมล์แน่นอนนะคะนะเราไม่ทำนะคะรถมา ไม่เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะคะเราไม่เคยกลับกอเขี่ยใหม่นะคะเรามาชมในส่วนของด้านในนะคะของ ด้านหน้าของคนขับกันบ้างนะคะนะอันนี้คือแผงประตูด้านข้างนะคะให้ดูสภาพเลยนะคะบอกเลยว่าสภาพรถนี่คือไม่ ช้ำไม่มี รอยขีดข่วนไม่มีถลอกปอกเปิกนะคะสภาพเดิมๆนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในส่วนของพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ล่อนนะคะสภาพเดิมไม่ช้ำนะคะสวยๆหัวเกียร์นะคะ บอกเลยว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะนะรถที่นี่ได้ปลดระวางจากหน่วยงานมานะคะบอกเลยว่าการ maintenance การบำรุงรักษาหรือว่าการเข้าศูนย์นะคะเช็คทุกระยะนะทุกหมื่นโลนะคะนะไว้ใจมั่นใจได้เลยนะคะนะรถสวยสภาพเดิมต้องที่เพชรยนต์นะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถาม เข้ามากับแพตตี้ได้เลยนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนรถอะไรนะคะเราไม่ขายเฉพาะรถตู้นะคะเรามีทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุก รถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเก๋งรถกระบะนะคะได้หมดนะคะเพียงแค่ลูกค้าต้องการที่จะออกนะคะอันนี้ตัวไมล์นะคะ ไมล์นะคะหนึ่งแสนแปดพันหกร้อยสี่กิโลนะคะใช้งานไปนะคะ สภาพรถนะคะเข้าศูนย์ตลอดนะคะบอกเลยตัวนี้นะคะวิทยุไม่มีแต่เราติดให้นะคะนะ พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะอย่างนี้เป็นกำมะหยี่สวยๆสภาพเบาะไม่ช้ำไม่ขาดไม่ยุบเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าไปดูของตัวคานตัวพักมอนอ่าตัวพัก ปัดน้ำฝนนะคะ อ่าน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็ตัวปั๊มเบรกลมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเอ่อเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูเลยนะคะมาชมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะอันนี้ให้ดูในส่วนของด้านซ้ายด้านขวากันก่อนนะคะในส่วนของแก้มซ้ายนะคะแก้มซ้ายเดิมนะคะไม่เคยเข้าโครงสร้างน็อตไม่ขยับนะคะ รอยซีลนะคะจากโรงงานนะคะ รอยทางมะพร้าวหรือว่าตัวซีลนะคะสีเดิมไข่โรงงานเลยนะคะปั๊ม ลมเบรกนะคะเนี่ยค่ะสภาพสวยๆไม่มีเยิ้มนะคะเดิมๆนะคะ ในส่วนของคานหน้านะคะคานหน้าเดิมนะคะนะน็อตไม่ขยับนะคะนะรอยเม็ดอาร์ครอยมาร์กนะคะนะ จากโรงงานนะคะกลมๆสวยๆเลยนะคะไม่ขยับนะคะในส่วนของไฟหน้าก็เป็นชุดโคมไฟเดิมจากโรงงานแท้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ของโรงงานแท้จะเป็นไทยโตโกะนะคะนะชุดโคมไฟแล้วก็ในส่วนของโคมข้างล่างก็จะเป็นของแบรนด์โตโยต้าเลยนะคะเนี่ยค่ะให้ดูเลยนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะโครงสร้างด้านหน้านะคะเดิมๆสวยๆรถไม่เข้าโครงสร้างบอกเลยนะคะเราคัดแน่นอนรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะในส่วนต่างๆของตัวรถนะคะอินเตอร์เดิมนะคะตัวนี้นะคะน้ำยาแอร์นะคะเดิมสวยนะคะไม่ขุ่นนะคะขาวใสเลยนะคะมาต่อนะคะในส่วนของตัวอินเตอร์นะคะนี่ค่ะสภาพอินเตอร์สวยๆนะคะเดิมๆเลยนะคะไม่มีล้มนะคะแถวเรียงสวยงามมากเลยนะคะนะสภาพพร้อมใช้งานสวยๆนะคะตัวนี้หม้อพักน้ำยาหม้อน้ำนะคะอ่าตัวเดิมนะคะสีเดิมจากโรงงานชมพูนะคะนะในส่วนของด้านหน้ามอกจากโรงงานนะคะอยู่ครบนะคะก็ในส่วนของที่พักปัดน้ำฝนนะคะนะสวยๆเดิมๆเลยนะคะสภาพเดิมนะคะไม่เหลืองไม่ขุ่นในส่วนของแก้มซ้ายกันบ้างนะคะในส่วนของแก้มซ้ายเดิมๆนะคะนี่ค่ะรอยซีลจากถังมะพร้าวตัวน็อตไม่เคยขยับนะมาต่อที่ฝากระโปรงกันนะคะขาน็อตฝากระโปรงนะคะไม่เคยขยับสภาพเดิมนะคะฝากระโปรงก็ไม่เคยทำสีนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะนะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบนะคะข้อควรระวังจากโรงงานมีให้เห็นอยู่ครบนะคะอันนี้ในส่วนของฝากระโปรงนะคะด้านในนะคะเดิมๆสวยๆเลยนะคะบอกเลยว่ารถสภาพพร้อมใช้งานได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเราคัดมาไว้รอคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะมารอพี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามากับแพตตี้ได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์นะคะศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารเราก็จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าภายในสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ชมตะเข็บรอยต่างๆตรงขอบประตูนะคะว่าเดิมไหมอ่ะบอกเลยว่าเดิมทั้งนั้นนะคะรถเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะคะนี้เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะในส่วนของห้องโดยสารนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะคะอันนี้คือภายในห้องโดยสารนะคะพื้นนะคะเนี่ยค่ะไม่มีรอกร่อนไม่มียุบไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะรถสภาพเดิมๆสภาพสวยๆนะคะอ่ะอันนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะอ่ะตัวนี้เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะคะ นะ รถ เดิมๆสวยๆนะคะ อันนี้รอบๆภายในห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีคราบนะคะ ไม่มีคราบสกปรกหรือว่ารอยเปื้อนต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาหาแพตตี้ได้เลยนะคะ รถเดิมสภาพเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ แล้วก็จะพาไปชมในเครื่องตัวเครื่องกันนะคะ อ่ะว่าเสียงเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะคะอ่ะอันนี้จะเปิดให้ชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะ อ่ะภายในห้องเครื่องนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สภาพห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ สวยๆนะคะอ่ะคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะในจุดต่างๆ อันนี้ปั๊มน้ำมัน power นะคะ ในจุดห้องเครื่องนะคะ ตัวมาร์กหรือว่ารอยแต้มสี คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบมีให้เห็นนะคะนะเครื่องเดิมนะคะ รถเดิมสภาพเดิมนะคะนะ นะบอกเลยนะคะ รถที่นี่รถพร้อมใช้งานรถปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รถสวยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเช็คระบบทุกอย่างให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะคะ ระบบเบรกระบบช่วงล่าง อันนี้เช็คให้แล้วเรียบร้อยมั่นใจได้เลยนะคะ เอาไปใช้ได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ารถจะมีปัญหา การันตีเลยนะคะ รถไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ พร้อมใช้งานนะคะในส่วนของตัวแผ่นเพจกันต่อนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ เดิมสวยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มี ยับยุยี่นะคะนะเดิมๆสวยๆนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เก่าแล้วเราเปลี่ยนให้นะคะ แต่ตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดิมๆนะคะ นะตัวนี้ในส่วนของนะ ห้องเครื่องนะคะนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูตะเข็บต่างๆนะคะ ว่ารถเดิมไหมอ่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ รอยตะเข็บต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะนะอยู่ครบนะคะ มากกว่า สามพัน กว่าจุดนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูในจุดนี้ว่าเดิมแน่นอนไม่เข้าโครงสร้างแน่นอนนะคะ สวยๆแน่เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะนะลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ เข้ามาดูรถได้นะคะ เรายินดีนะคะ หรือว่าจะมาทดลองขับมาชมรถนะคะอ่ะยินดีนะคะ ติดต่อเข้ามาแจ้งแพตตี้ได้เลยนะคะนะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการไม่มีวันหยุดแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้าแจ้งมาว่าจะเข้ามาดูรถนะคะอ่ายินดีเลยนะคะ สะดวกช่วงไหนแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวเซลล์รอนะคะ standby รอลูกค้าเลยนะคะ รถสวยสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของส่วนต่างๆของตัวรถนะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเสียงเครื่องคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวก็สตาร์ทให้ฟังเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าเครื่องแน่นๆทั้งนั้นไม่มีเครื่องหลวมแน่นอนสำหรับตัวรถนะคะ อันนี้มาฟังเสียงกันเลยนะคะ อ่า ในส่วนของเสียงเครื่องกันบ้างนะคะ อ่า สตาร์ทชึ่งเลยนะคะ รถสวยๆ เดิมๆนะคะ อ่า พี่ๆท่านใดอยากได้รถไปใช้งาน หรือว่าจะไปประกอบอาชีพไปทำ วิ่งทัวร์รับส่งนะคะ อ่า ต่างชาตินะคะ อ่า ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีทั้งเบาะผ้าเบาะ วี ไอ พี นะคะ เบาะหนังสามแถวนะคะ เบาะหนังใหญ่สามแถวเราก็มีนะคะ แต่คันนี้ อ่า เอาตัวเบาะผ้าสี่แถวมาให้ชมก่อนนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ หารถไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เปิดเทอมรถรับส่งนักเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ หารายได้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็น ตัวเบาะผ้าสี่แถวนะคะ อ่า อันนี้ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ อ่า เสียงเครื่องนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ พาชมรอบๆตัวรถแล้วนะคะ ก็ ให้ดูทุกจุดนะคะ ทุกส่วน ถ้ายังไงนะคะ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ อ่า ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะคะ อ่า ราคาเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า สำหรับใครมองหาตัวดอกเบี้ยถูกๆนะคะ สำหรับรถตู้นะคะ บอกเลยนะคะ ถ้า เป็นดอกเบี้ยเรทปกติ ถ้าไม่ใช่โปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกช่วงนี้ก็คือเริ่มต้นที่ ห้า บาทเลยนะคะ นะ รีบๆนะคะ ใครสนใจอย่ามัวลังเลนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ กับแพตตี้นะคะ ตามเบอร์นะคะ ที่ขึ้นเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ อ่า วันนี้แพตตี้ขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ